นนนนนนไปจังหน่อยกัน
ไผ
โพสต์ลงอย่างมันถ่ายรูปลงไปแล้วเนี่ย โพสต์ลงมา ลุงเจอกับนนท์ชัยนันท์กำลังไร้สาระ สำคัญก็ได้สำคัญก็ได้ เห็นมึงดูด้วยเนี่ยเห็นไปก่อน
ได้ โอ้เห็นแล้ว จะเลิงเนาะ
วันนี้วันพระที่ว่าสิละ
วันนี้วันพระ
แต่งตัวเสร็จแล้ว
สวัสดีพี่หมูครับสวัสดีครับ
เวลาวันพระน้องจะแต่งตัวแบบนี้มัน
พี่หมูบ่มาหาน้องเลยเสียใจมากเลยเนี่ย สวัสดีครับผม มื้อนี้องค์แม่ขึ้นเองเนี่ยมื้อนี้วันพระ ก็เลยเอาแม่ทัพใหญ่ขึ้นทีมใหญ่ขึ้นเมื่อวานนี้ทีมน้อย สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีคุณบอยนะครับสวัสดี หลินสวัสดีหลินครับ สวัสดีสุขุสุขคนครับผมสวัสดี คือภาษาอังกฤษนำเด้อครับเด้อ สวัสดีเดชกรครับผมส่งกำลังใจให้บักหลาเด้อครับเด้อมื้อนี้เด้อมาเมืองอุดร กำลังใจค่ะ
ในฐานะที่ฉันเป็นเมียกำนัน
ครับ
โอ้ย เสียงตลก
เอาแค่นี้ไปเลย
สรุปแล้วว่า
เรียนตลก
ไอ้ตุ้มนี่ออกก่อน
มึงแต่งหนีสมเทพแต่งผู้ชาย
ไอ้ตุ้มนี่ออกก่อนที่ออกน้ำก้นมันค่อยว่าได้เฝ้า
เออดีเออดี
เออนั่นแหละไอ้ตุ้มนี่ไปปูเลี้ยงถ่าพวกปูแล้วก็มาหาพวกเธอพอพวกเธอเรียนเราครับแล้วก็ไปเรียนโมโมแล้วก็ว่าขบวนมาแล้วฉันนุ่งขอไปแล้วเธออีกเลย
เออ
มันค่อยว่าได้เฝ้าเวลากันเพราะฉะนั้นพวกตัวจริงๆดีเจอันเรื่องเวลาอยู่ เพราะฉะนั้นมันต้องเรียนคนไปปูก่อนแล้วพวกโตก็ออกน้ำก้น
แม่น ได้
มันค่อยจะบ่ได้ถ่าโดน
บอกเลยว่าได้บ่
บ่ได้ ต้องได้เรียนต้องได้เรียนตัว
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่นนท์รับแอดนะจ๊ะครับเดี๋ยวรับให้ได้ครับเด้อ
เจ้าสาวโอ้ยหาคนมาเติมนี้
ดีครับพระเอกดีครับพี่ออยครับผม
โอ้ย
สวัสดีพี่ปลายฟ้าครับสวัสดีครับ
เอวเอว
มื้อนี้ลารอขอบคุณครับ พี่ก้อยขอบคุณครับพี่ละไมสวัสดีครับ
ว่า
เฮงๆมันๆเด้อ
เพราะว่าอันก็แบบนี้เนี่ยสแตนบายไว้แล้ว
เอ้ยพี่นอดฉันบ่
ยาย เพชร
พี่นอดอยู่คือบ่มาหาแหน่ สวัสดีครับสวัสดีทุกคน องค์ลงแล้ว แมนองค์แล้วล่ะครับ93คนสวัสดีครับ
อย่างเดทในเรทได้
โอ้ยแบม ภาษาแต่งหน้า
เรื่องนี้ปฐมกับลูกปี
ที่บูดเปิดรุ่นถูกพร้อมเด้อค่ะแต่งหน้าสาวๆมาก่อนเด้อ
5 โมงแรกบ่รู้นี่ว่าเรื่องบึ้มบั้มได้เลย
สวัสดี103คนครับ106 107 108นะครับเด้อ ตามข้าวกันได้ครับส่งกำลังใจกันได้นะครับมื้อนี้เราอยู่อุดรครับสอดแจ้งนะครับผม
อีหยังนะ เปิด เรื่องความมันได้อยู่แล้ว
เลิกตี
ไปตามขอตกลงก่อน
5 ครับผม
หรือ5 โมงก็ไม่
โอเค
วัดดงเมืองอะไร
รับเรื่องอย่างอ่ะ
ทางไปด้วยนะ
สายเลือดบ่
อีอ้อย
ไอ้บอลลูนเนี่ยกำลังที่บอกกันกับพ่ออยู่ว่าเวลาที่จริงเพื่อนให้บ่เกินนี้หรอก ได้บ่อยได้ฮอดตี 2บ่รู้สิได้กี่
พี่
มื้อนี้มันบ่
เดี๋ยวจะเราจะลงตี 2วันตรงหรือว่าลงตี
ปฐมลงปีใดมื้อนั้นน่ะ
ลงตี
สวัสดีพี่แววครับ
ถ้าจะเลิกตีไหนว่าตีไหนค่ะแม่ขั้วพับจะตายแล้วเตรียมกลับบ้าน
พี่เรียบร้อยแท้วันนี้ วันนี้วันพาครับ เป็นบ้าขึ้นน้องแบมบ่ได้สวัสดีพี่อ้อยครับผม
ช่วงนี้เดี๋ยวพาพี่น้องแฟนเพลงและพี่น้องแฟนหมอลำครับมาเข้าสู่
ไปขึ้นแสดงแล้วครับ
บรรยากาศการแสดงสดด้านหน้าเวทีของระเบียบวาทศิลป์ภายใต้การสนับสนุนหลักของบริษัทช้างอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดผู้ผลิตเครื่องดื่มตราช้างช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อน ร่วมกับบริษัทจัดระบบคอร์ปอเรชั่นกรุ๊ปจำกัด
แตกต่างจากเมื่อวานนี้เลย
ผู้ผลิตซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์
เธอมาหาเลยมาหาเลย
ของจัดน้ำปลาแท้ตราเด็กสมบูรณ์
รับเรื่องอย่างจากเมื่อนี้น่าจะเป็นสายเลือดนะ
เด็กสมบูรณ์อุ่นบ้านอาหารจานไหนก็อร่อยทุกครอบครัวทั่วไทยมั่นใจกับผลิตภัณฑ์ตราเด็กสมบูรณ์
มันมาเด้อ
สินค้าจาก AIS กองทุนทอง 5G เครือข่ายสัญญาณมาตรฐานระดับสากลจาก AIS 5G พร้อมด้วยบริษัทตรีเพชรอีซูซุจำกัดผู้ผลิตรถยนต์
อะไรอ่ะ พี่เจ้าจะเอาอะไร ฮะ
All New Isuzu D-Max ประหยัดทนทานคุ้มค่าพลานุภาพพลิกโลกพร้อมด้วยเครื่องดื่ม
จะแต้มเองหรือยังไง
QMC เครื่องดื่มขมิ้นชันสกัดผสมเลมอนดื่มทุกวันล้างพิษทุกวันขอเชิญอันสูงเกียรติพี่น้องแฟนๆเข้าสู่บรรยากาศการแสดงสดคอนเสิร์ต
เออมาแสดงติดตามเสียงน่ารักครับขอบคุณครับ
57 ปีระเบียบวาทศิลป์
สวัสดีโบวี่คร
ศิลปินมัหาชน
บโบวี่สาวอุดรอย่าลืมกำลังใจให้เรานะ
ได้ ณโอกาสนี้ เชิญครับ
ไปละเด้อบ๊ายบาย ประธานพร นมัสการประธานพรครับบ๊ายบายครับ โบวี่คิดถึงเด้อ เดี๋ยวเราค่อยคุยกันใหม่ เอาคนไปไล่หายบ่มีหรอก โอเคครับเดี๋ยวนนท์ไปแต่งตัวกันนะครับอูว่าเป็นไปแต่งตัวไปขึ้นห้างก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ